สวัสดีทุกๆท่านที่ชอบหวยนะครับ อ่าอันนี้ <laughs> ที่ชอบเสี่ยงโชคครับผม วันนี้ก็ลมมันมันก็จะลมหน่อยเนาะวันนี้อากาศเย็นๆเหมือนกับจะเข้าฤดูหนาวเนาะ <coughs> อย่างอยู่ภาคอีสานก็คือสิเย็นๆจักหน่อยแหละเนาะครับเนาะ นี่ก็มาอยู่นครปฐมก็ ก็บ่ฮู้ ว่าได้อยู่ถึงปีเนาะครับเนาะ ยังไม่ได้อยู่ถึงปีนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะหนาวไหม ก็มาอยู่ ห้าหกเดือนแล้วมั้งนะครับมาอยู่ ผมเอา คลิปนี้มาลงครั้งแรกเลยนะครับ ดับ สิบล่าง ดับหน่วยล่างนะครับ แต่มันไม่ไม่ดับทั้งหมดนะครับมันไม่แต่มันจับหลักดับจับหลักบางทีมันดับสิบมันก็ มาหน่วยบางทีดับหน่วยมันก็ไปสิบอย่างนี้ท่านก็ดูนะครับ สูตรนี้ผมผมไม่ให้ไม่ให้ดูสูตรครับท่านไม่ต้องเชื่อนะครับ ก็ นี่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้น ไม่ได้ส่งเสริมให้งมงายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ไปซื้อลอตเตอรี่จะได้ ให้น้อยๆลงอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่า ตัวไหนมันดับหรือไม่ดับแต่มันดับยาวนะครับผม มันดับข้ามปีเลยครับเนี่ยผมถึงเอาไม้ดูนะครับ ถ้าสมมติว่างวดหน้ามันดับอีกผมก็จะเอาสูตรเอามาลงให้ดูอีกนะครับ นี่ครับผม นี่ครับก็ นี่ครับหลักสิบนะครับผม นี่หลักหน่วยนะครับ บางบางบางที ถ้าดับชนกันนี้มันเขาก็ไม่มานะครับ หรือยังไงล่ะหรืออาจจะมาหรือต้องต้องดู ดูด้วยกันนะครับผมก็มันผ่านตาอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่ามัน ยังไงล่ะครับ อ่าก็ดูนี่ครับ ตั้งแต่งวด เริ่มต้นตั้งแต่งวดหนึ่งหนึ่งสี่สี่ อ่าเก้าสามห้าหรือเปล่าไม่รู้หรือผมก็จำไม่ได้นะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ ออกเก้าศูนย์นะครับก็ ไม่มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะไม่ไม่ทำยาวนะครับคลิปนี้ก็ จะทำแบบสั้นๆก็ให้ท่านดู นี่ครับ ไม่กี่งวดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดงวดนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำสีไว้นะครับสำหรับ ถ้าถ้ามันไม่ดับผมก็จะ X ไว้นี่มัน มัน มันมันดับจริงๆนะครับ ดับหน่วยมันไม่มา นี่ครับก็ดูดูนะครับ บางทีมัน อ่า บางบางทีมันดับหน่วยมามาสิบนะแล้วก็ดูก็จะเห็นนะครับผม นะครับ นี่สุด นี่ครับ สามหกแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับ นี่ อย่างเนี้ยอย่างสองนี่นะครับ มันดับสิบแต่มันมาออกมาหน่วยนะครับนี่เห็นไหม ออกเก้าสองนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ มามามานะครับ งวด นี่ครับ ดับจริงนะครับ ผมเอาเป็นตัวจริงของผมนะครับ แต่ ผมต่อไปผมไม่การันตีว่ามันจะดับหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นตัวอย่างนะครับดูดูไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเชื่อนะครับ นะครับผม นี่ ครับ เนี่ย อันนี้ ดับหลักหน่วยนะครับแต่มันมาออกหลักสิบนะครับผม นี่ครับนี่อย่างสูตรนี้ สูตรนี้หลักหน่วย มันมาออกหลักสิบอีกนะครับในสองงวดแล้วเนาะ สองงวดแล้วเนี่ย งวดออกหนึ่งศูนย์เพื่อไหนครับหกห้าแปด แล้วก็ศูนย์เก้า นะครับ นี่ครับก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เอาอีกแล้วนี่ครับ เนี่ย บางทีมันก็มาหลักสิบนะครับ มันไม่มันไม่ดับล่างทั้งหมดนะครับมันมันดับแค่หลักนะครับ นี่หลักดับหลักหน่วยนี่ดับหลักสิบนะครับ ครับก็มาเรื่อยๆนะครับ อ่าก็มาเนี่ย นะสูตรเลขกา ดับหนึ่งนะครับสิบแล้วก็ ดับแปดไหนไหนอ๋อนี่สอง อ๋อมาเลย โอ้ยลมด้วยนะครับนี่ก็งง ลมพัดแล้วก็งง อ่า ศูนย์ นี่ครับเอาอยู่นะครับผม นี่ครับงวดที่จะถึงนี่ครับ วันที่หนึ่งตุลานะครับหกห้านะครับ หลักสิบดับห้านะครับ หลักหน่วยดับเก้านะครับ ก็สมมติว่าถ้ามันมี ถ้าท่านชอบท่านก็หลีกเลี่ยงตัวนี้ก็เท่ากับซื้อเก้าห้านะครับซื้อกลับกันนะครับ ซื้อกลับกันอย่างนี้ถ้าหกสองอย่างนี้เราก็ซื้อสองหกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แคปไปเลยนะครับ สิบ สิบล่าง หน่วยล่างนะครับดับนะครับ ถ้ามันดับจริงๆงวดหน้าผมก็จะเอามาลงให้อีกนะครับมาลงให้ดูนะครับ แต่นี้ผมผมบอกแค่สูตร ที่ดับ ดับบนเนาะดับบนของผมแต่มันมันไม่ดับล่างนะส่วนนั้นก็ มันดับได้สอง สี่หกนะครับดับสองสี่หกสำหรับบนนะครับท่านที่เข้ามาเคยดูคลิปผมนะครับก็จะได้รู้ ว่ามันดับตรงไหนนะครับมันดับ เอาอยู่มายาวเลยนะครับสูตรนั้นแต่ผมผมก็บอกสูตรไปแล้ว ท่านก็ไป ดูดูย้อนหลังดูหลายๆคลิปเอา ว่าผมไปบอกอยู่คลิปไหนผมก็จำไม่ได้นะครับ <coughs> นี่ครับผม สูตรดับหลักสิบล่างดับหน่วยล่างเนาะ นี่ครับ นี่ ห้านี่ก็ไม่แน่นะครับผมชอบนะครับ มันมันจะมาหลักหน่วยหรือเปล่ามันแต่ว่าเลขอ่าของของผมมันเด่น อ่า มันเด่นอะไรนะ สามห้าแล้วก็ อะไรอีกล่ะ อืม นี่ไงครับนี่ นี่นี่สูตร สูตรล่างนะครับ นี่ครับเนี่ย นี่ครับสูตรนะครับผมเคยให้ดูแล้ว นี่ครับ นี่เห็นไหมล่ะ มันชนมันชนห้านะครับ สำหรับสามนี่มันชนกับ สูตรอื่นนะครับ สี่นี้ก็มันก็ชนก็ไม่แน่นะครับ ท่านชอบตัวไหนท่านก็เอานะครับท่านก็ เอาไปเลยนะครับก็ ดูดูด้วยกันนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันก็มา นี่ครับ ไม่ นี่ครับเขาก็มาอย่างนี้ นี่ก็มาสองตัวตรงเต็ม ทั้งหมดนะครับก็มา ครบสูตรมากี่งวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดแล้วก็ทีนี้ก็เขาก็มาอย่างละอย่างละหลักนะครับ หลักหน่วยนี่ก็มาเข้า หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หยุดอีก นี่ครับ ก็มาหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบอย่างนี้ มันจะไปตรงไหนล่ะ หรือว่ามันจะสลับอย่างนี้ สลับอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บจะมาอย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้ก็อาจจะมาห้าเนาะ นี่ครับ นี่ ครับผมก็ขอให้ทุกท่านอย่าลืมนะครับ ดูแล้วก็ให้กำลังใจ คนที่คิดคำนวณนะครับจะได้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน อยู่ข้างล่างอยู่ อยู่ข้างล่างข้างขวาขวามือนะครับ ท่านก็กดตรงนั้นให้มันเป็นเหมือนกระดิ่งสั่นนะครับ อ่ามันก็จะแจ้งเตือนสำหรับผมลงคลิปไปนะครับผมก็ขอบคุณมากๆทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอให้โชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่ อ่ารางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า อ่าสามตัวอ่าสามตัวหน้าสามตัวท้าย สองตัวล่างนะครับ อ่า ครับผม สวัสดีครับ